สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านมังงะเรื่อง รายการสวรรค์ตอนที่สามฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ และถ้าใครอยากสนับสนุนก็โดเนทกันไปได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับไปเริ่มกันเลย นิกายใครด้านหลังภูเขา พระเอกได้ฝึกอยู่กับอาจารย์ของเขานะครับ มังกรก้าวนรกเหรอ ท่านอาจารย์เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ไม่มีอะไรเจ้าฝึกฝนต่อไปข้าจะไปตามไปตรวจสอบดูสักหน่อย ข้าจะไปกับท่านด้วย มันยากมากที่จะได้ยินเสียงมังกรก้าวนรกหรือว่าบางที มันอาจจะออกมาในวันนี้ เจ้าต้องฝึกฝนต่อไป ข้าขยับร่างกายของข้าไม่ได้ ท่านอาจารย์ มีบางอย่างผิดปกติข้ารู้สึกได้มีถึงความแข็งแกร่งที่น่ากลัว ข้าจะซ่อนประตูห้อง ฝึกฝนก่อน และข้าจะปล่อยเสี้ยวเหนียน ออกมาเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย นี่มัน ฮึ ปรากฏมังกรตัวยักษ์มาเลยนะครับ มังกรก้าวนรกทำไมมันถึงได้กำลังโกรธล่ะ ฮ่าฟูตึง พ่นไฟสีม่วงๆออกไปโจมตีแล้วนะครับ อ้า โดนลูกศิษย์ไปเยอะเลยนะครับ อาจารย์ หยุดเดี๋ยวนี้ อาจารย์ได้พุ่งไปอย่าง รุนแรงนะครับไปโจมตีมังกร ตึงย่า มังกรไม่เป็นอะไรเลยนะครับ บ้านา การโจมตีของข้าแทบไม่มีผล กับมันเลยด้วยซ้ำ ข้าทำ ข้าจะทำลายตราประทับของข้า ในตอนนี้ดีหรือไม่นะ ถ้าข้าทำตัวตนของข้าก็จะถูกเปิดเผย อ้า โดนโจมตีอีกแล้วครับ ช่วยพวกเราด้วยอ้า เจ้าสัตว์เดรัจฉาน เจ้าจะต้องชดใช้สำหรับสิ่งที่ได้ทำลงไป อึก อาจารย์พระเอกได้โดนโจมตีไปแล้วนะครับเลือดออกปากเลยนะครับ แล้วก็ได้ดูที่ฝ่ามือของตัวเองนะครับ เพื่อปลดผนึก ที่ตอนนี้ก็ปลดผนึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ย่า ตึง สุดยอดเลยนะครับพลัง เสียงคำราม ว้า พุ่งเข้าใส่กันแล้วนะครับมังกรกับอาจารย์พระเอก ตึง ย่า ตึม ฟ้า ตึงมังกรได้ตกลงไปแล้วนะครับ มังกรก้าวนรกทำไมเจ้าถึงฆ่าเหล่าลูกศิษย์ของข้า นี่ นี่มันคือ พิษวิญญาณปีศาจนี่ ฮิฮิ ท่านมีตาที่ดีนี่ ผู้อาวุโส ตึงไอ้นุ่นมันเข้ามาโจมตีอาจารย์แล้วนะครับ มันแข็งแกร่งมากนะครับอาจารย์ได้ ถอยไปเลยนะครับ กระเด็นออกไปนะครับกระอักเลือดด้วยนะครับ <laughs> เจ้าปีศาจวิญแต่เผ่าปีศาจวิญญาณ แม่ทัพเผ่าปีศาจวิญญาณโม่ขุน ยกขึ้น ทักทายผู้อาวุโส ข้าขอถามผู้อาวุโสเรื่องมอบองค์ชาย และตราประทับปีศาจให้กับข้า แม่ทัพเผ่าปีศาจวิญญาณโมโม่ขุน ก็จบตอนที่สามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย